สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม โรบ็อก อีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนอย่าไปกลัวดิเออรีบกระโดดไป อ้าว โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม โรบ็อก อีกเช่นเคยนะครับนั่น map parkour นั่นเอง มาไปเล่นกันฟึบ ฟึบฟึบฟึบโอเคกระโดดไป โอ้ยมีเสียงด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็กระโดดเหมือนเดิม โอเคทำไมเป็นท่อมีเสียง checkpoint เนี่ยปิดเสียงออกได้ไหมนะ ปิดเสียงออกดีกว่าทุกคน <laughs> ปิดเสียงออก โอเค โอ้มันเริ่มยากแล้วฮะโดนเลเซอร์ได้ไหมเนี่ยโอเค โดนได้โดนได้ โอเคปึ๊บ checkpoint ได้ โอ้ เพื่อน ลอดลอดไปทางนี้ไม่ได้เหรอเห็นไหมลอดไปทางนี้ได้ แล้วทางนี้อะไรเนี่ยโอ้โห อ้าวไปทางนู้นผิดไม่ใช่ ไม่ใช่นะจ๊ะต้องไปทางนี้ นี่ โอเค checkpoint เรียบร้อย นะ วันนี้ผมบอกเลยผมโคตรเซียน ถึงแม้ว่าจะเซียนก็เถอะแต่ผมก็เกลียด parkour นะเว้ย โอ้ โอเค มาปุ๊บ โคตรเกลียด parkour เลยแต่ว่าโคตรเสียด parkour โอเคผมผมอะไรผมไม่กลัวตายหรอก เรื่อง parkour นี่ผมไว้ใจผมได้นะครับ กระโดดอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องกลัว อะไรอะโดนเลเซอร์ได้ไหม อ๋อโดนไม่ได้โดนมันโดนไม่ได้มันโดนไม่ได้ แค่นี้ ก็แค่โดดตรงจะไปยากอะไร มันไม่เห็นมีขวางทางอะไรเลยมันจะไปยากอะไร อึ๊บอ๋อโอเคนึกว่าจะขึ้นไม่ได้สิ โอ้อีกแล้ว ปึ๊บฟึบฟึบก็แค่เดินตรงมันจะไปยากอะไร เอาเพื่อนเพื่อนไปผิดทางไปเพื่อนไปผิดทางเว้ย ต้องไปทางนี้ แค่นี้ ว่าแต่ ผมผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้ว บอกเลยไม่ ใครจะมากวนผมผมไม่ตายแน่นอน ผมบอกเลยผมโคตรเซียนปากวน ผมเซียนจัด เพื่อน โอ้โห เพื่อนนี่ก็ รบกวนเราเราจะตกเลยนะเมื่อกี้ โอ้นึกว่าจะตกไปแล้วนึกว่ามันยืนได้ ฟึบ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 ไม่ต้องอะไรเนี่ยอันนี้มันด่านอะไรเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เออโคตรง่ายอ่ะ มันง่ายมากอ่ะ โอเค นี่ผมไปผ่าน ได้เลยนะ ไปผ่านได้ไวมากเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ยมองไม่รู้เรื่องเลย โอเคปึ๊บ ปึ๊บ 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 ผมเป็นแชมป์แน่เลย <laughs> ผมน่าจะเป็นแชมป์นะเนี่ย มันมันโคตรเก่งเลย แข่งกับคนอื่นไม่มีทางแพ้ ผมเดาอันนี้ผมเดาเลยนะ ถ้าผมแข่งกับคนอื่นผมไม่มีทางแพ้แน่นอน เพราะผมไปได้โคตรเร็วเลย ตอนนี้ ด่าถึงไหนแล้วเนี่ย น่าจะถึงมาไกลอยู่นะ โอ้อะไรเนี่ย ชวบ โอเค ปีนปีนขึ้นได้ไหม ทำไมมันไม่ปีนล่ะปกติมันจะปีนได้ไม่ใช่เหรอ โอ้ อ๋อ นะ นึกว่าจะให้ลอดลอด โดดข้ามไปตรงนู้นโอ้ วัตเตอร์โอ้โห เก็บฟึบ ฟึบ มันมีทางง่ายกับทางยากใช่ไหมผมก็ต้องไปทางยาก อยู่แล้ว ปุ๊บโว้โว้ โอ้มันเริ่มอลังการขึ้นแล้ว มันเริ่มอลังการขึ้นแล้วปีขึ้นได้ไหม ปีโอ้มันทะลุด้วย อ้าว เราตายบ่อยเกินไปเหรอตายบ่อยเกินไปตรงไหนเนี่ย ตายไม่เยอะเองแค่นี้ โอ้ลอดลอดไปทางนู้นเลย โอเค แค่นี้ What the ปุ๊บ โอเคปุ๊บปุ๊บไปไปไปโว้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  โดนได้ไหมเอาเอาไปขวางทำเพื่อ ทำเพื่อ ขวางทำเพื่อ อะไรอะ โอเคทางมันเหมือนกันเว้ย โอเค ปึ๊บกระโดด กระโดด กระโดดกระโดดโอ้ เอ้า ต้องปีนไปเหรอนึกว่าต้องหลบอันนี้ เอ้า โอเค ปุ๊บ แค่เดินตรงก็ได้แล้วปะ เอ้า หุยมันโคตรหลอกตาเลยทุกคน ผมก็ต้องไปตรงยากๆดิผมก็ต้องไปตรงกลางให้มันที่มันเป็นทางที่ยากๆอะอะไร แค่นี้ เองกระโดดลัดไปอย่างนี้ก็เอ้า ทำไมไม่ไม่กระโดดตลอดเลย กดทุกทีปุ่มเสียแล้วมั้งเนี่ย ไม่กระโดดโอ้โห มันอะไรเนี่ย What the เอามาขวางทำไมเดี๋ยวเลเซอร์ เลเซอร์เลเซอร์เอามาขวางทำไม นี่แค่นี้ง่าย มันไม่ใช่ map กระโดดหัวล้อซะหน่อยง่ายๆแค่นี้ ใครไม่ผ่านมันก็บ้าแล้ว ใครไม่ผ่านนี่เอเลี่ยน ใครไม่ผ่านนี่เอเลี่ยนมาเล่นแล้ว โอ้โดดได้ไหมเนี่ย โอ้โดดได้ด้วย What the โดดได้ไหมโอ้โดนไม่ได้โดนเลเซอร์ ไม่ได้ไม่ได้ ฟื้ฟื้ อ๋อ เออเดี๋ยวเพื่อนไอ้เพื่อนบ้า เพื่อนนี่ก็ขวางทางเหลือเกิน โอเคไป เราได้แชมป์แน่เลย โอ้ เอ้า นึกว่าจะไม่ตกก็อีก มาเดาทาง เนี่ยคือการเดาผมมัน โคตรจะ perfect เลย เอ้า ไอ้วิถูกด้วย กลัวผมหลักแล้วการเดาของผมมันโคตรจะ perfect เลย ผมเก่งแค่ parkour นะแต่อย่างอื่นไม่เก่งไอ map กระโดดหัวร้อนนี่คือไม่เก่งเลยโอ้มันมีเลเซอร์ด้วย เฮ้ยเขาไม่ธรรมดาแล้วมันเริ่มไม่ธรรมดาแล้ว ปุ๊บสีชมพูโอ้ห้ามโดนอีกแล้ว ห้ามโดนอีกแล้วฟึบ โว้วว้าวว้าวว้าวตืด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 โอเค โอ้ด่านนี้ใช่ไหมที่มันอยู่ในหน้าปกเนี่ย โอ้ด่านชัดเจนมากเลย ด่านอยู่ในหน้าปก โดนได้ไหมเนี่ย โอ้ยโดนได้โดนได้นี่หว่า ก็ไม่ต้องกระโดดไป นี่ ผมจะไปตรงไกลๆเป็นไงไปตรงไกลยังยังไม่ตกเลย ฟึบเอ้า โอ้โหกะจะกระโดดรัวๆสักหน่อยกะจะโดดกระโดดรัวๆสักหน่อย What the อะไรเนี่ยทำไมมันให้ซื้อ ทำไมมันให้ซื้อทำไมมันให้ซื้อ อ้าว นี่เรายังไม่ผ่านตรงนี้อันด่านนี้ง่ายนี่นะ เราด่านนี้ง่ายนี่นะเราไม่ผ่าน มันคืออะไรด่านนี้ง่ายเราไม่ผ่านเนี่ย ด่านนี้ง่ายแค่นี้เราไม่ผ่าน มันคืออะไร มันด่านแค่ง่ายๆแค่นี้ไม่ผ่านเฉยเลย What the เนี่ยด่านง่ายๆเนี่ยด่านง่ายๆแค่นี้ไม่ผ่าน What the มันคืออะไร โอ้คลิปจะถ่ายไปหนึ่งนาทีแล้ว ปึ๊บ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 โอ้ นี่มันระดับ perfect โอ้โหถ้าถ้านี้มันอยู่มันถ้าด่าน parkour นี้มันอยู่ในวิดีโอผมบอกเลยโคตรยาก บอกเลยโคตรยาก ถ้ามันมาอยู่ในวิดีโอนะเกมเนี้ย ปึ๊บปึ๊บฟึบโอเคไปเอาฟอยฟอยฟอยเอาฟอยฟอยฟอยเอาฟอยฟอยฟอยเอา โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ใช่ไหมที่ไม่ผ่านโอเค ไป เนี่ย โหด่านแต่ด่านมันไกลอยู่นะ จริงด่านมันไกลอยู่นะ อาจจะต้องแบ่งเป็นปี อี พี หรือเปล่า ไม่นะ เดี๋ยวต่อไปผมจะไปเล่นด่านหัวร้อนอีกรอบ นะครับโอ้โหผมจะไปเล่นด่านหัวร้อนอีกรอบ เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ เอ้าเขาอ่อนให้เราอ่ะ ไม่เป็นไรเรากระโดดไปเลย โอ้ โอ้ โอ้มันหลอกตาใช้ได้เลยแหละ ว่าต่อไปยังไงนี่ ไปอย่างนี้เหรอ โอเคเขาทำด่านได้โคตร perfect ห้ามตกเหรอ เออห้ามตกเอา อ๋อนึกว่าห้ามตก นึกว่าถ้าตกแล้วต้องฆ่าตัวตาย โอ้ โอ้นี่มัน map dropper What the จึ๊บ จึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปีนไปปีนไป พออะไรคลิปมันก็สั้นดีอย่างนี้ แต่ผมผ่านได้เร็วขนาดนี้ไม่ตายเลย โอเคเฮ้ยปึ๊บปึ๊บ โคตรชิลเลย โคตรชิลอ่ะบอกเลยโคตรชิลโคตรชิลเลยอ่ะ บอกเลย ถ้าผมตายผมจะจบคลิปและโอเคนะทุกคน ถ้าผมตายผมผมจะจบคลิป ถ้าผมตายผมจะจบคลิปนะ นะครับทุกคนเพราะว่าผมอยากจบคลิปแล้วเอ้าโอเคนะครับก็สำหรับแค่นี้ก็บ๊ายบายกันนะครับ